ไปยืนเป็นแดนเซอร์ก่อนบ่ จักครบสี่ ได้ขอลงไปเปลี่ยนสุดก่อนดิ แล้วเปลี่ยนสุดก่อน
มาแล้วสาวพิไลพรมาแล้ว มาเอาแนวมันไปใบ มาเอาในมันไปบ้าง มาเอาแนวสาวหมอลำขี่คาน ไปใบถ้าเดินสวยสละแล้วสละแล้ว ให้เฮ็ดหยังก็ได้ ให้เฮ็ดหยังก็ได้ หากพี่ใส่เมื่อใจจับแขกกับบอกเก่ง โอ้ยจับเสือคงเสือเหลือง จับงูเห่าน้องบ่ยาน จับแมงงอ บ่โก และใส่ไปตายมัวมัว แล้วมัวมัวน้องฮักพี่บ่มีกิน ใส่ไปเปลี่ยนหลังคา นอกดาวเดือนนั่งทำได้ นอกดาวเดือน นั่งทำได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรหมอแค้นแฟนหมอลองหมอลำฉบับทงใหญ่สุภูสกุลกันแล้วกันค่ะ คน ว่าคนเคยย้อนเสียนผู้หญิง เห็น ไปนะ โสมรักเห็นแล้วอยากปิ้ง เขามองง่ายเป็นละเสือสิง ชอบมองชอบสิงชอบปิ้งชอบลวง คุยกันเนื้อนะ จ้องตาบานแทบใจล้นสวง สองสองสองเฮานั้น แต่งกันปีนี้ต้องสวง รักจริงจะไม่เหิงไม่หวงถึงพี่จะควงผู้สาวมามากมาย เชื่อใจเชื่อใจเถิดพี่ น้องฮักมันดีดินฟ้า สลาย ขออยู่สองคนกับพี่ไม่ขอย้ายหนีเชื่อเถิดพี่ชาย จะให้นวดหลังบีบเอวน้องฮักพี่แล้วทำอะไรก็ได้ ถ้าคุณพี่แต่งงานกับน้อง ถ้าคุณพี่แต่งงานกับน้องใส่ขดขัวของให้บนเลยพี่ชายเชิญ ขอบคุณหลายๆเด้ออย่าเอ่ยอย่าอายด้านหน้าเวทีเนาะ ขอบพระคุณค่ะ โอ้ยได้ใช้นังหักเอ้ยคือใส่หักแม่คือดินหักเปียละคือนักขนองคือนักร้องชอบพักเขาไหม คือนักร้องชอบพักเขาไหมว่าสงสัยใจละนักบ่ผิดมีแฟนสอนละสาวคนกระสางเสียงให้รอยให้ยอมอาเสียงหักไอ้แล้วละใส่บอกกัดขึ้นใส่กะวันกลางคืนละบอกเธอใส่เธอสิให้นางเรื่องเพียน้องบ่ตีบ่ตีบ่เชิญใส่จ้า หักมากมาย เชื่อพี่ชายไม่มีปัญหา อะไร ก็ได้ ใส่ไปตายนั่งก็ประมา ให้ปีนลักไปนะ กระโดดลงมาพื้นดินก็เอา ใส่ เขา นั่งกับปูน้องก็ จะเข้า ใส่ เขาทำเสือย้ำคำน้องก็จะเข้า ให้ยืนหัวของตนสาวทุกคำทุกเช้าว่ารักพี่ก็ยอมเชื่อ โอ้ยได้ใช้กินกับวันละยามนอนกะกอมละจะนอนพี่ใบละในบ้านละวันยามเดือดร้อนน้องสิเกี่ยวคนเดียวให้พี่นอนเมื่อนี้ละบอกจะเจ้ายามมันเข้าไอ้สมเลยอย่าซอยซื้อแก้มน้อยให้คนเล่นในใจหักน้องไว้ละน้องบ่ผิดหวังหักน้องไว้ละน้องบ่ผิดหวังเรื่องสตังค์เงินทองขาดอกบ่เอาซ้ำ ขาดอก บ่เอาซ้ำเจ้า ขอบคุณสำหรับเสียงปรบไม้ปรบมือจากพี่จากน้องจากย่าเอื้อยย่าอายนะคะ ขอบคุณทางคณะเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตกันแล้วกันเด้อ แต่ว่ามื้อนี้ขออนุญาตออกโตออกเสียงใบสะกอนว่าเสียงแหบแหบ <laughs> เดี๋ยวนี้สามารถขายเป็ดให้พี่ให้น้องฟังแต่ว่าความมวลความซื่นก็คือเก่า สิพยายามเบิดในถึงที่สุดเนาะเอ่ยเนาะ มางวดก่อนเสียงบ่แหบแต่ว่างวดนี้เสียงแหบแห้ง แต่ว่าให้ปรึกษาทั้งหมอลำไฟไส้กันหัวตะพอกันไหมแล้วมาเสียงดีแท้ฉันได้เดี๋ยวนี้
กินเหล้าขาวด้วยมันเสียงจังเสียงดี
กินเหล้าขาวตีเอา
แต่ว่ามื้อนี้ข่อยว่าท่านได้กินเหล้าขาวจากบวกอยู่ข่อยก็เลยเสียงว่าท่านได้ดีปานใดเอื้อย
กินเหล้าขาวจังไดคะว่ากินเหล้าขาวยิ้มแม่น กินเหล้าขาวจังไดเดี๋ยวนี้
กินเบียร์มันกับว่าดีเด้ครับ
ก็กินเบียร์นั่นแหละมันแห้งเหม็นคักกว่า
บอกกินเบียร์มันกับว่าดี ข่อยเห็นสาวข้างเครื่องนั่งกินเบียร์อยู่หลังเวที
เป็นยังไงคือว่าจังสัน
กินเบียร์มันว่าดี
เออ
มันหมอยแตกไป
บ่ยากบ่ยากหมอยแตกไปซุมือนี่เขามี
เสียใจข่อยโกนเบิดแล้ว
หากว่าคนเลย หมอยแตกไปกับบ่ยากบ่ต้องขึ้นยากเขามีขี้มนวดอยู่ซุมือนี่บ่ต้องห่วง เดี๋ยวให้ถามสักคนมาล่ำไปไส้บ่เฮาเสียวจังใดให้เจ้าเป็นผู้ใหญ่ก่อนข่อยเนาะ
เจ้าภาพว่าเพิ่นสั่งเตยอย่างเดียวว่าซั่นว่า
นั่นละ ให้เจ้าเป็นผู้ว่าก่อนข่อยขึ้นมายกแรกแหกหมานข่อยเป็นข่อยไป
ครับ
ให้มาล่ำไฟไส้เตยๆเนี่ยสาวเงาๆสะก่อน